เนรมิตงานแต่งงานได้หวานเหมือนเพลงของตัวเองเลยนะคะหนุ่มเสียงดีทีพิพิธพลนักร้องนำวงเจ็ตเซตเตอร์ที่ควงแขนหวานใจสาวแนทสุภาพรซึ่งคบหาดูใจกันสิบปีเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อวานนี้โดยมีเพื่อนๆในแวดวงดนตรีมาร่วมยินดีอย่างอบอุ่นทางเพื่อนร่วมวงเจ็ตเซตเตอร์หนุ่มๆแทททูคัลเลอร์วงซีลซีซั่นห้าและสาวลูลาค่ะโดยเจ้าบ่าวป้ายแดงเผยว่าทำเซอร์ไพรส์ขอสาวแนทแต่งงานในวันวาเลนไทน์ที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะยิ่งคบกันก็ยิ่งเข้ากันได้ดีค่ะเนื่องจากนิสัยและทัศนคติหลายอย่างเหมือนกันแต่หลังแต่งงานคงต้องปรับตัวไม่น้อยเพราะหนุ่มทีก็ยังต้องรับงานดนตรีกลางคืนเหมือนเดิมแต่ก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่สามีไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยละค่ะ
การรอเขาไปทำงานน่ะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนักร้อง
อืม
บางทีต้องร้องเพลงแล้วกลับดึก
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ต้องรอเขาอะ อืม แต่ก็
ก็ ก็มีงานก็ดีแล้ว
หลับรอ
ในความรู้สึกผมมัน มันรู้สึกว่ามันเป็นคนที่ใช่มาตั้งแต่แรกครับ แล้วก็พอหลังจากที่ได้คบกันมาศึกษาดูใจกันมา ก็ยิ่ง ยิ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเหมือน ๆ กัน
ก็ตั้งแต่วันที่รักกัน ก็ ไม่รู้สึกว่าเราจะรักใครได้อีกเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเจ้าบ่าวก็ขออนุญาตเพื่อนร่วมวงพาหวานใจไปฮันนีมูนที่แดนผู้ดีอังกฤษเป็นเวลาสองสัปดาห์ในเดือนกันยายนนี้และพร้อมเดินหน้ามีเบบีทันทีค่ะ